กลับมากันต่อนะคุณผู้ชมนะช่วงนี้ยังว่างอยู่เดี๋ยวรออีกไม่กี่วันเดี๋ยวมีลูกค้าแล้วลูกค้ากำลังถ่ายองค์ไทย ad ถ่ายพรีเซนเตอร์อยู่เดี๋ยวมาแล้ว
ครับ
นะคะอ่ะสนใจลงโฆษณาเราทำไงคะน้องโอม
โทรได้เลยครับเบอร์ขึ้นด้านล่างแล้วนะครับ 0957184624 0957184624 นั่นเองนะครับ
อ่ะข่าวต่อไปครับ
เราไปดูครับป่าหุยพูดครับ <laughs> หุยพูดต่อไปครับ
อ่ะเรา
แต่ปกติแม่ไม่พูดครับ
แม่เป็นเฮีย แม่เป็นเฮีย
ปกติแม่ไม่พูดครับว่ะ
ค่ะ
เออ
สวัสดีเธอเชื่อไหมเวลาสมมุติว่าใครที่โทรเข้ามาในเบอร์พี่อะ แล้วถ้าเกิด เป็นพวกที่แบบว่า18โมงอะโทรเข้ามา
เออ
พี่จะพูดเป็นเวอร์ชันผู้หญิงนะ
อืม
ฮัลโหลค่ะ
เออ
ว่าไงคะ
เออ
คือมึงจะเจอองค์ที่เป็นองค์หญิงเลยอะ
เออ
องค์แรงอะแต่ถ้าเป็นครับนี่ก็จะเป็นอ๋อครับได้ครับได้ครับ
เออ อืม ก็เป็นทางการ
คือเป็นทางการกูจะด่าอะไรมากไม่ได้แต่ถ้าเกิดฮัลโหลค่ะว่าไงคะ
เรารู้ เออ เออเออเต็มที่
อี
เออ ก็คือเต็มที่แหละ
ค่ะ
แต่ฮะมาดูครับช่วงนี้ครับป๋าเต็ดครับยกเลิก Big Mountain ครั้งที่ 12 ก็เนื่องจากโควิดนี่แหละครับเพราะว่าหลายคนก็รอคอยกันว่าปีนี้จะมีหรือไม่มีอะไรยังไงเพราะต้องจัดขึ้นเขาว่ามีการโปรโมทลงภาพกันไปแล้วนะ Big Mountain ครั้งที่
ฮะ
12 แต่ปีนี้ก็กลับมาจัดอีกครั้งผลสุดท้ายก็ต้องประกาศยกเลิก Big Mountain Music Festival ครั้งที่ 12 ไปนะครับ
ค่ะ
ส่วนเหตุผลที่ยกเลิกคือตลอด 1 ปีที่ผ่านมาเนี่ยไม่ใช่แค่ของ Big Mountain อย่างเดียว
ค่ะ
งานอื่นๆของ GMM Show เนี่ยความจริงทั้งปีที่ผ่านมาควรจะมีสัก 10 กว่างานได้เลยที่เป็นคอนเสิร์ตใหญ่
ค่ะ
แต่เราประเมินสถานการณ์ทุกเดือนกันเลยนะครับว่าสถานการณ์โควิดตอนนี้มันยังไม่เหมาะสมที่จะจัดงานในสเกลแบบไหนบ้าง
ค่ะ ค่ะ
Big Mountain ไปกันก็หลายหมื่นคน
ใช่
สถานการณ์ที่รวมทั้งหมดเนี่ยตอนนี้ก็คือบอกว่ายอดวัคซีนยอดผู้ติดเชื้อมาตรการทางรัฐบาลอนุญาตให้ทำอะไรบ้างยังไม่อนุญาตให้ทำอะไรบ้าง
ค่ะ
ก็จะมีการถูกเลื่อนถูกยกเลิกถูกลดทอนถูกผ่อนปรนจากจัดใหญ่ก็ต้องมาเล็กนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย
ค่ะ
ก็คือต้องไล่ไปทีละงานไปจนในที่สุดก็มาถึง Big Mountain
บิ๊กเมาน์เทน
ซึ่งเราก็เชื่อว่าสเกลของ Big Mountain อย่างน้อยๆก็จะต้องมีคนมาร่วมงาน 40,000 ถึง 50,000 คน
เยอะมาก
ถึงแม้ว่างานจะเกิดขึ้นในเดือนธันวาคมครับแต่ก็อีกแค่ไม่ถึงเดือนเท่านั้น
ค่ะ
คราวนี้จากการประเมินของทีมงานละ
ค่ะ
รู้แล้วนะฮะเราพบว่าไม่น่าจะเหมาะสมที่เราจะต้องจัดงานสเกลแบบนี้ในเดือนธันวาคมคือเดือนหน้า
ค่ะ
จะใดๆก็แล้วแต่ต้องยกเลิกไปก่อน
ค่ะ
และป๋าเต็กก็ขอโทษศิลปินอย่างมากแล้วก็ถูกยกเลิกหมดเลย
ค่ะ
แต่ทุกคนเชื่อว่าต้องเข้าใจดี
ใช่ค่ะ
ไม่มีใครจะมาด่าหรอก
คือสมัยก่อนบิ๊กเมาน์เทนเนี่ยเด็กทีวีพูลจะแย่งบัตรบิ๊กเมาน์เทนกัน
ครับ
และคนที่จะได้ไปประจำก็จะเป็นคุณนายแจ็คกะลีน
อ๋อต้องไปทำข่าวไง
แล้วก็จะ นางจะเกี่ยวตากล้องคนไหนก็จะเป็นตากล้องหน้าตาดีๆคนไหนจะเป็นผู้โชคร้ายเอ้ยเป็นผู้โชคดีเนี่ย
ผู้โชคดี
ก็จะได้แจ็คกะลีนพาไป
ไปที่บิ๊กมาเทน
บิ๊กเมาน์เทนก็คือเขาใหญ่
ครับ
อากาศดี
เลิศ
แล้วเสร็จทีนี้เนี่ยวันนั้นนะแจ็คกะลีนเขาก็เอารถออฟฟิศไปแล้วก็มีตากล้องมีผู้ช่วยไป3คนนะมีรวมแจ็คกะลีนด้วยเป็น3คนนั่งกันไป
ครับ
รถเนี่ยดันยางแตก
ฮะ
กลางเขาใหญ่
กะยังไม่ถึงงานเลย
ใช่
แล้วยังไงต่อ
รถยางแตก
เออในรถนั้นมีกี่คน
สามคน
3 คนพี่แจ็ค
แจ็คกะลีน
อ่า
ตากล้อง
อ่า
น่าจะจำชื่อไม่ได้นั่นหล่อด้วยแล้วก็ผู้ช่วยไอ้ใหม่น่าจะเป็นน้องใหม่มั้ง
เป็นผู้ช่วยกัน อืม
น้องใหม่ชื่อน้องใหม่
ครับ
แล้วพอเสร็จปั๊บเนี่ยรถยางแตก
เออ
ทีนี้เนี่ยด้วยความที่แบบว่าคนเราเนี่ยนะเป็นคนดีเนาะ
อืม
มันก็มีรถขับผ่านมา
ครับ
แจ็คกะลีนกับทีมงานก็เลยได้ขึ้นรถ คันนั้นเนี่ย ไปตรงหน้าปากไปตรงหน้าปากทางให้ไปเรียกรถยกมา
อ่า
รู้ไหมเป็นรถอะไร รถขนปูน
เออ เออ ต้องนั่งรถขนปูนกันไป
แล้วนั่งข้างหลังนะเพราะข้างหน้าเขานั่งกันเต็มแล้ว
เออ เออ
นั่งไปกับปูนอะ
เออ
สภาพ
เป็นประสบการณ์ใหม่ ของคุณนายแจ็คกะลีน
คือรู้สึกว่าจะมีคนเฝ้ารถคนหนึ่ง
เออ
และแจ็คกะลีนจะต้องนั่งรถขนปูนออกมากับใครสักคนหนึ่งแหละ
เพื่อไปเรียกรถยกมา
รถออกมา
เออ ตรง
ไปเรียกอู่แถวนั้นอะ มึงคิดดูรถขนปูนอะ
อืม
สภาพปูนอะแล้วเอากระเทยไปอยู่ในนั้น
ให้ฟุ้งหมด แล้วสภาพเป็นยังไง
อะไรนะ
แล้วสภาพเป็นยังไง
ไม่
The End ไม่อยากเห็นคำว่า The End ตอนจบจะเป็นยังไง
โหพูดลงมาฝุ่นเต็มหัวเลย
เออสะบัดผมมันฟ
โอู
เออ้ อ่ะคนเยอะนะครับสรุปว่าช่วงโควิดแบบนี้เนาะแม่เนาะยังไม่ต้องจัดงานดีกว่านะฮะ
โอ้ย ใช่ค่ะ นะคะปล่อยไปก่อนค่ะนะคะอ่ะต่อค่ะ
เยี่ยม เราไปดูนี่ดีกว่าครับคุณแอฟทักษอรครับหลังถูกเชียร์คบกับคุณทิมพิธาสรุปว่ามีลุ้นหรือเปล่า
ฮะ
เพราะว่าเหมือนจะมีลุ้นกันนะคุณแม่เพราะเจาะคำตอบเลยกับแม่แอฟทักษอรครับถึงประเด็นร้อนๆเรื่องของสถานะหัวใจ
ค่ะ
ที่แฟนๆเนี่ยโอ้โหต่างเชียร์คนนั้นทีคนนี้ทีคนนั้นทีคนนี้ทีเห็นมีหลายคนเนาะ
ค่ะ
ที่เชียร์กันไปแต่ล่าสุดเองเนี่ยอย่างคุณทิมพิธาเองเนี่ยนะครับเป็นหัวหน้าพรรคก้าวไกลครับก็อยู่ในเรื่องนี้ที่หลายคนลุ้นด้วย
เออ
ก็เลยถามว่าเกี่ยวกับเรื่องนี้ไหมสาวแอฟมีคำตอบให้แล้วว่ามีลุ้นหรือไม่ลุ้นนะครับ
ฮะ
กระแสเชียร์คุณแอฟกับคุณทิมมาแรงมากเลยตอนนี้คุณแอฟรู้สึกอย่างไรบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันก็มีหลายแบบหลายกระแสค่ะ
ฮะ เออ ฮะ
ก็เลยถามต่อเลยหลักๆคืออยากให้แม่แอฟเนี่ยมีแฟนนะ
ฮะ
คือแบบหลายคนอยาก
ฮะ
หลายคนจิ้นคนนั้นทีคนนี้ที
ฮะ
แม่ก็เลยบอกว่าขอบคุณมากค่ะแล้วก็ยิ้มมันหวานตามสไตล์แม่แอฟนะบอกว่าช่วยหาให้หน่อย
อ่าฮะ เออ
ช่วยหาให้หน่อยถามว่าเปิดใจไหมก็ต้องบอกว่าก็ไม่ได้เปิดแล้วแล้วก็ไม่ได้ปิดด้วยใช้ชีวิตปกติค่ะแอฟรู้สึกว่าเรื่องพวกนี้เดี๋ยวจะมามันมาเองอยากจะมีคนเคียงข้างอีกสักครั้งไหม
เออ เออ
แม่แอฟก็ต้องบอกว่ายังไงก็ได้นะฮะอย่างที่บอกคือแล้วแต่จังหวะโอกาสมากกว่า
เออ เออ
เรื่องอายุอะคุณแม่เพราะว่ามีคนจิ้นคุณทีมอะก็ใกล้เคียงกันคุณทีมนี้เยอะกว่าป่ะแม่หรือรุ่นเราคราวเดียวกัน
เออ ทิมน่าจะ40
แล้วแม่แอฟอะ
แอปก็40
ประมาณใกล้เคียงกัน
40
แล้วก็จะมีนักร้อง
40 กว่าๆนะคะ
รุ่นน้องแบบเป็นเด็กๆน้อยอย่างเงี้ยก็
แอปคงไม่เอาเด็กอะค่ะเพราะแอปชอบคนในเครื่องแบบค่ะ
เรื่องอายุ นั่นแหละเรื่องอายุล่ะถามเป็นยังไงบอกว่าไม่ติดค่ะหมายถึงไม่ติดเลยนะแบบไม่ติดเลยค่ะแบบวัยไหนก็ได้และทิ้งท้ายแบบนักข่าวก็อึ้งเหมือนกันกับคำนี้
อ่า เขาก็หยอดไปเล่นๆแต่เขาบอกพี่เต๋าแล้วว่าเขาปวดหัวเขาไม่เอาเขาเลี้ยงลูก
บอกว่า
แอปกับโอมไม่เหมือนกันนะคะ
ทำไมอ่ะ
แอปเนี่ยเขาเลือกแต่โอมไม่เคยเลือก
แม่แอฟบอกว่าวัยไหนก็ได้เพศไหนก็ได้
เออแต่โอมนี่เขาวัยไหนก็ได้เพศชายเท่านั้น
บอกแบบนี้ ไม่ ไม่ได้โอมชอบผู้หญิง โอมเป็นผู้ชาย
อีรัน โอมชอบผู้หญิง
ก็ชอบผู้หญิงอะ
หรือมึงชอบแต่งหญิง
ชอบผู้หญิง
กีฬาที่มึงเล่นคือวอลเลย์บอล
ไม่ได้เล่นอย่างเดียวไงเล่นหลายกีฬา
ไม่ใช่มึงเล่นวอลเลย์บอลอีโอมมึงหยุด
อ่ะก็เล่นไง
กีฬาเล่นวอลเลย์บอล แล้วก็ชอบดูผู้ชายแก้ผ้า แล้วก็ชอบไปกินผู้ชายแถวบึงฉวาก บึงฉวากที่กูไม่เคยลบแชทเลยกูเก็บไว้เพื่อแบล็กเมล์มึงตลอด แล้วมึงคิดว่าคนอย่างมึงเนี่ยจะมีแฟนผู้หญิงไหม
มีก็คบผู้หญิงอยู
แล้วมึงก็มีแม่กวางเป็นเมียเป็นผัว
่
มึงเป็นเมียแม่กวาง
แม่กวางที่อยู่ในคอมเมนต์นะนะ
ที่อยู่ในคอมเมนต์บอกเมียผมหายไปไหนครับ แม่กวาง
กลับมาคุณแอปอีกแป๊บหนึ่ง
ไม่ต้องแอปแล้วกูไม่อยากฟังเรื่องแอปแอปไม่มีอะไรหรอกแอปเขาก็มีแค่นั้นแหละเขาบอกกูมาแล้วว่าเขาจะเลี้ยงลูกอย่างเดียวเขาปวดหัวเขามีแฟนแล้วเขาปวดหัวเพราะฉะนั้นเขาจะเลี้ยงแต่ลูก
บอกว่า ไม่คิดให้เขามีใหม่มั้งไง
อะ
ไม่คิดให้เขามีใหม่มั้งเหรอ
ผู้หญิงเราเนี่ยวัย40แล้วเรามีลูกนะคะแล้วเราก็มีงานทำเยอะเนี่ยส่วนใหญ่มักจะไม่ค่อยคิดอะไรแล้ว
อืม
แล้วถ้าเกิดเจอประสบการณ์ที่แบบว่า อาจจะสะเทือนใจหลายๆเรื่องมาแล้วคิดว่าความรัก มันไปผู้หญิงมักจะมีความรักไปให้ลูกหมดแล้ว
อืม
นะคะมันจะไม่มีอะไรที่มันครั้งใหม่ถ้ามีครั้งใหม่เนี่ยผู้ชายส่วนใหญ่มันจะเข้ามาดอมดมเฉยๆ
อืม
มันไม่จะไม่อะไรมากมายเพราะฉะนั้นเนี่ยอยู่เป็นคุณนายดีกว่าค่ะ
อืม ครับ จะได้เชิดเชิด
ถูกต้องค่ะ
ดูเป็นราชินีดี
ดูเป็นควีนนะคะแล้วอย่างโอมนี้ตอนนี้เป็นยังไงบ้างหลังจากที่ไปกินเด็กคนนั้นมาเป็นไงบ้างล่าสุด
เออ
ไม่มาวันก่อน
ฮะ
ที่ไม่มาวันก่อนนะ
ไปหาหมอ
หมอผีเลยล่ะ
อ้าว
วันนั้นมึงก็บอกไปหาหมอแต่คนมึงเห็นไปโผล่ที่หัวหิน
ไม่ที่ไปหัวหินไม่เคยบอกว่าไปหาหมอ บอกไปทำงานไปเที่ยว
ทำงานอะไร
ลาพักร้อน
เห็นอยู่ทั้งโขดหินแล้วโขกโขกโขกเลย
โอ้โห
มีคนเห็น
ใส่ลายมาก
หมดหรือยัง
หมดแล้ว
อ่ะเวลาหมดแล้วคุณผู้ชมฝากไว้ด้วยนะฮะสำหรับโฆษณาฮะ
ใครสนใจนะฮะก็ติดต่อโฆษณาได้เลยนะครับ 0957184624 0957184624 หรือว่าโทรได้เลยนะครับผมติดต่อโฆษณามีกี่ช่วงแล้วก็รับหมดเลยจะมาสัก10เจ้า20เจ้าแล้วก็รับทุกเจ้าเลยนะครับ
ใช่ค่ะนะครับเวลาหมดแล้วเราสองคนพร้อมทีมงานลาไปก่อนพบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ